โอเค สวัสดีครับ Touring Maker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งลำ คิววันนี้ถือเป็นเซตนี้เนี่ยถือเป็นอ่า Masterpiece อีกเซตหนึ่งเลยก็ว่าได้นี่ นะครับ เจ้า Rebel ห้าร้อย ที่ดูอาจจะแปลกตาแล้วก็ไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใครแน่นอน เนื่องจากว่าชุดแต่งชุดนี้เป็นชุดแต่ง custom นี่เลย อ่าสำหรับเจ้า Rebel ห้าร้อย คันนี้นะครับ ก็เรียกว่าสั่งอ่าพิเศษหลายรายการเลยทีเดียว แล้วก็ต้องการให้ออกมาแนวที่อ่าเป็นคล้ายๆกับ เรียกว่าเป็น Rebel Touring นี่ นะครับ Rebel Touring ออกมาทรงนี้เลย อย่างแรกก่อน นะ ในส่วนของตัว Crash Bar นี่ครับ ตัว Crash Bar นะครับ เราทำให้พิเศษ กว้างกว่าปกติ เหตุผลแรกก่อนเลยที่กว้างกว่าปกติ เนื่องจากว่าลูกค้ามีกล่องหลังอ่ากล่องข้างนะครับ มีกล่องข้างมา นี่ฮะ ตัวกล่องข้างที่มีมาเนี่ยนะครับ มีความจำเป็นที่ชุด Crash Bar หน้าเนี่ยจะต้อง กว้างกว่ากล่องข้างเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะให้มั่นใจว่าเวลาขับขี่ไปแล้วเนี่ยนะครับ ในส่วนของตัว Crash Bar เนี่ย นะครับ ป้องกัน แล้วก็ ถ้า Crash Bar พ้นนะครับ กล่องข้างพ้นแน่นอน นี่ สิ่งที่หนึ่งความต้องการที่หนึ่งก่อนเลยนะครับ จุดยึดของ Crash Bar นะครับ เราใช้จุดยึดมาตรฐานนะครับ อย่างที่เมืองนอกใช้เลย นี่ครับถ้าเป็น clamp lock มาตรฐานน็อตทุกตัวเป็นน็อตสแตนเลสที่ให้นะครับ แล้วก็มีจุดอีกจุดหนึ่งที่เรียกว่าเป็น ค้ำกันระหว่างฝั่งซ้ายและฝั่งขวา นะครับ แข็งแรง ใช้เหล็กหนาอย่างดีครับ นี่ฮะ เอ ปึ๊บ อ่าทรงนี้เลยนะครับ เมื่อติดตั้ง Crash Bar เสร็จแล้วเนี่ย ตัวนี้มันจะโล่งหน่อยๆนะครับ ซึ่งลูกค้าเนี่ยเดิมเนี่ยเขามีชุดไฟของเขาเป็นสปอตไลท์หนึ่งคู่มาอยู่แล้วนะครับ เราก็เอาจัดเอาชุดไฟของสปอตไลท์ของลูกค้าเนี่ยมาแขวนนะครับ ให้อ่าอยู่ในลักษณะที่เรียกว่าไม่ทำให้ตัว Crash Bar ช่องว่างตรงนี้มันดูโล่งมากเกินไป นี่ออกมาทรงนี้เลย นะครับ ก็ดูเท่ไปอีก สองสาม เบอร์เลยทีเดียว คันนี้นะครับใส่เป็นพักเท้าแต่งนะครับ พักเท้าแต่งยื่นไปข้างหน้ามาสไตล์นี้นะครับ ตัวพักเท้าแต่งตัวนี้เป็นของ เอส ทู ซี เขานะครับ แล้วก็ยื่นไปด้านหน้า ลักษณะการขับขี่ของเขาก็จะออกแนวแบบอ่าเรียกว่าเป็น แนวออก touring touring ขี่แบบ คลาสสิกคลาสสิกหน่อยนี่ครับ โอเค แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ย เนื่องจากว่าเวลาที่ขับขี่จริงใช้งานจริงเนี่ย พักเท้าหน้าเนี่ยที่ยื่นไปข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะดูสบายจริงนะครับ แต่ว่าบางทีก็ต้องมีการพักผ่อนขาบ้าง หดขาบ้างนะครับ แล้วก็สิ่งที่ลูกค้า request มาเพิ่มเติมก็คือพักเท้ากลางเพื่อที่จะได้สามารถ นะครับ ตัวพักเท้ากลางตัวนี้นะครับทำให้เราสามารถที่จะยืน อ่าเวลาที่เราขับขี่สามารถยืนได้เลย นี่ครับ อ่าจะช่วยได้มาก ถ้าใครใช้พักเท้าแต่งแบบพักเท้ายืดไปข้างหน้าแบบนี้เนี่ยจะเข้าใจได้เลยนะครับ ว่าบางจังหวะบางโอกาสเราก็อาจจะต้องต้องการพักเท้ากลาง พักเท้ากลางตัวนี้เป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี เป็นงานของ Panther นะครับ แล้วก็ จัดทำอะแดปเตอร์ให้นะครับ ตรงรุ่นให้กับเจ้า Rebel นะครับ โดยที่ตัวชิ้นงานพักเท้าเนี่ยสามารถที่จะพับได้แบบนี้ครับ นี่พับเก็บได้ไม่เกะกะนะ เข็นรงเข็นรถได้เลยแบบไม่เกะกะ อ่าเดี๋ยวผมจะยืนให้ดูด้วยตอนจบตอนท้ายนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวชุดกล่องข้างที่ลูกค้ามีมาอยู่แล้วเนี่ยนะครับ เป็นชุดกล่องข้างที่เรียกว่าเป็นทรงสไตล์ Cruiser Cruiser อ๋อผมนึกออกแล้ว ผมต้องใช้คำว่า Cruiser อ่านะครับ ตัวคำว่า Cruiser นี่ก็คือการเดินทางออกแนวคลาสสิกสไตล์สปอร์ต แล้วก็ผสมผสานกับความเป็นคลาสสิกของตัว Rebel เขานี่ นะครับ ตัว เรียกว่าการ์ดแล้วกันนะครับ Crash Bar หลังก็ได้นะครับ หรือจะเป็นการ์ด ตัวการ์ดตัวนี้นะครับทำขึ้นมานะครับ เพื่อป้องกันตัวของกล่องข้างโดยเฉพาะ นี่ นะครับ ในกรณีที่บังเอิญอาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดล้มแปะลงมานะครับ ตัวการ์ดตัวนี้จะช่วยป้องกันชุดกล่องข้างชุดนี้ นะครับ ช่วยป้องกันให้ แบบนี้เลย อ่า แร็กท้ายนะครับ แร็กท้ายตัวนี้เป็นแร็กท้ายงานของอ่า Panther เป็นแร็กท้าย Heavy Duty นะครับ ติดตั้งอยู่บนอ่าชุด อ่าแร็กชุดน็อตเดิมนะครับ จุดยึดเดิมเอาตัวอ่ากันตกเดิมออกนะครับ แล้วก็ใส่ตัวแร็กท้ายของ Panther ตัวนี้ได้เลย อ่าฮะเหล็กจากเหล็กหนาอย่างดีทำสีอบสี powder coat ให้อย่างดีครับ ที่สำคัญคือดีไซน์นะครับ เราต้องการให้ดีไซน์เขาออกมาเนี่ยให้มันดูเข้ากับตัวรถมากที่สุดนะครับ กล่องที่ลูกค้ามีอยู่นะครับ เป็นกล่องอ่า ตัวนี้เป็นกล่องแคปป้า สี่สิบห้า ลิตรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีภาคสองต่อแน่นอนสำหรับคันนี้เนื่องจากว่าตัวกล่องเนี่ยลูกค้า request มาว่าอยากได้กล่องใบนี้แหละ ใบเดิมนี่แหละนะครับ แต่เอาไปทำสีให้เป็นสีอ่า metallic สีเงา สีเงาแบบอ่ากล่องข้างนะครับทำให้เป็นโทนเดียวกันนะครับ อ่าเดี๋ยวคันนี้มีต่อภาคสองแน่นอน ออกมารวมๆแล้วก็จะประมาณนี้นั่นเอง นี่ฮะ ปึ๊บ อ่าแบงค์แบงค์พี่แบงค์ เดี๋ยวลองยืนให้ดูหน่อยนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์เพิ่มเติมเสริมนะครับ ชุดอ่าเรียกว่าไฟชุดหน้ากากโม่งอ่ะบางคนเรียกว่าโม่งนะครับหน้ากากโม่งอันนี้ลูกค้ามีมาอยู่แล้วนะครับ ติดตั้งมาจากอ่าเดิมอยู่แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูด้านด้านข้างด้านข้าง ยืนให้ดูปึ๊บ นี่นะครับ สามารถที่จะยืนปึ๊บ อ่า balance หน่อยปึ๊บ อ่าตอนนี้รถรถรถมันไม่ได้อยู่ข้างหน้า มายืน balance นี่ นี่ครับ ยืนกับขี่ได้นะครับ เก็บครับเก็บแบบนี้แล้วก็นั่งขี่แบบนี้ได้เลย นี่ รอออกแนว cruiser cruiser แบบเท่ๆแบบนี้เลย โอเคอ่ะสนนราคานะครับ ชุดแต่งแบบ custom custom ทั้งคันแบบนี้นะครับ ตาม request ตามสั่งเลยว่าอยากได้ให้ออกมาทรงไหนแบบไหนแนวไหนนะครับ สามารถช่วยออกแบบให้ได้เหมือนกับคันนี้นั่นเอง รวมไปถึงตัว ชุดหน้ากากทรงนี้นะครับ ก็สามารถจัดหาให้ได้เช่นกันนะครับ สนนราคาเราจะทำราคาไว้ให้เป็นรายการเป็น list รายการแต่ละชิ้นเลยนะครับ แล้วก็รวมทำเป็นเซตให้ด้วยนะครับ ว่าทั้งหมดนะครับในการใช้งบประมาณแต่งแบบนี้ออกมาในสไตล์แบบนี้นะครับ ใช้งบประมาณเท่าไหร่จากร้าน Touring Edition ของเรา ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับ มีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตกันอีกทีวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ